หยุด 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 มานาค่ะ มานา มาเลาะเบิ่งข้าว ว่าสิได้เกี่ยวมื้ออื่นนี่ค่ะ ได้พ้อปลาค่อน หาปลาค่อน พอได้กินแลงเพิ่นว่า จะโกไป เอา เห็นบ่
อ๋อ บักนี่
นั่นตัวหนึ่ง บอกตัวหน้า หัวโผล่อยู่นะ ปลาค่อนค่ะ เครื่องคู่ได้เนี่ย โอ้ย ข่อยงูอันนั้นบาดมือข่อย เนี่ยค่ะ สภาพ ลงขี้ตมมากันค่ะ ไป เบิ่งเอาอีก ยังหลายอยู่เด้อนี่ หยุด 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 อย่ากระโดด โอ้ย กระโดดดีดี กระโดดจากคุ พอไป พอละ เอามันบ่ได้ เอา หลายบ่ ไปผิดตัวหนึ่ง หยุด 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 เพิ่นบืน เพิ่นบิน เพิ่นบืนขึ้นมา หยุด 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 อ้าย ไป หยุด หยุด โอ้ โอ้ โอ้ย ลงไปแล้ว บ่เอิ้นเอาดิ เออ โอ้ย ปลาเข็งปักมือ โอ้ย นี่ เอานี่ เอาใส่นี่ เออ ปลาหยัง ปลาดุกบ่ ปลาใหญ่บ่ ปลาดุกด้วยบ่ ปลาดุกน้อย <laughs> เอามาอื้อรถเกี่ยวมา มันก็สิบ่ถอนอยู่บ่
มันสิถอน มันสิเหยียบแล้ว มันก็เอาแล้วเนี่ย
ไปไป แล้วแลงค่ะ แล้วแลงแล้ว พุ้นน่ะ สภาพแต่ละคน <laughs> ลงขี้ตม หาปลาค่อน ว่าสิมาเลาะเบิ่งเขาเหลือง เขางาม เห็นปลาค่อนกะสะออนปลาค่อนได้บาด มึงนี่เป็นหยัง ยังอยู่เด้นี่ ไป เอา เดี๋ยวแนวแล้วแลงแล้ว กลับบ้าน กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน เดี๋ยวแนวแล้วแลงแล้วกลับบ้าน